สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับพี่แชมป์
บ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม มีอะไรมาอัปเดตใหม่อีกแล้ว
มีตามสัญญา
คนนี้ไม่ได้เลยนะมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตให้ตลอด
ครับ ใช่ ใช่
ให้เสมอให้แฟนคลับ FC
ครับผมครับผม
ของพี่แชมป์
ครับ
วันนี้มีอะไรพี่แชมป์
ก็ตามสัญญาที่เคยบอกไว้ว่าถ้ามีอะไรใหม่ๆจะมานำเสนอนี่
ครับ
กับเจ้า BYD Sealion 6 โอ้โห
ขนลุกเลย
จากที่เราทำ Sealion 7ไปหลายสิบคัน 20-30 คันแล้ว
เฮ้ย
อันนั้นลดอาการโคลงเคงเหมือนกันครับกับ
ได้ละ ลูกค้าพอใจมากเลยนะกับชุดนั้นนะ
นี่ใช่พี่ ใช่
นี่ต่อไปก็จะเป็น
Sealion 6ครับผม
นี่
ตัวเนี้ยก็เป็นอาการเดียวกันกับ Sealion 7นะครับ
ใช่
โคลงเคงเมา
เมา
ลูกค้าบอกไม่ต้องกินเหล้าก็เมาได้
ใช่
<laughs> ขี่รถคันนี้ไม่ต้องกินเหล้าก็เมาได้นะนี่
มาดูกัน
มีแบรนด์รองรับมาแล้วกับเจ้า Tein Endura Pro Plus นะครับนี
โปพัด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 ่พัดพัด
Another hot one.
พัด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 
บอกได้เลยว่าไอ้คันนี้คันแรก
คันแรก
โอ้
และนี่ก็ชุด
ย คันแรกของประเทศและนี่ก็ชุดแรก
แรกของประเทศ
ของประเทศเหมือนกัน อย่างที่บอกครับว่าอาการโคลงเคงจะหายไปถ้าใช่ตัวนี้
ครับ
ก็ ลดลงเยอะแน่นอน
ครับ
ลดลงเยอะแน่นอนครับ
ก็สามารถปรับความนุ่มหนึบได้
ใช่
กี่ระดับนะพี่
16ระดับครับผมก็เหมือนกับ
16ระดับ
Tein Endura Pro Plus ทั่วๆไปหลายหลายรุ่นแต่แค่ตอนนี้เขามีรุ่นที่มาใหม่
ใช่ ครับ ครับ
ก็ รองรับแล้วกับเจ้า Sealion 6ครับผมก็ปรับนุ่มปรับหนืด16ระดับความสูง
ถ้า
standard นะจ๊ะ
standard เลยก็คือสปริงเดิม
ใช่สปริงเดิมอะไรเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียวพอ
แล้วก็มาลดความหนืดความไม่นั่นเอาที่หัวปรับเอา
ใช่ ใช่ครับผมโอเค
อ๋อครับ ครับ
ไปเดี๋ยวให้ช่างใส่เลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
ให้ช่างใส่เลย
เอ้า
ช่างไหน
นี่ไงทางเราถอดจะเสร็จแล้วเนี่ยรออยู่
โอ้โห โคตรเร็ว
ระหว่างรอถอดกันเสร็จแล้วไปเดี๋ยวช่างจะบ่นเราว่าคุยเยอะ
โอเค เอาอีกแล้ว
โอเค
โอเคโอเค
ได้
เดี๋ยวไปดูครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับไป
เดี๋ยวไปดูกัน ก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่าพอเปลี่ยนโช้คไปแล้วจะเป็นยังไง ตอนเนี้ยก็คือพี่จูนอ่ะเขาได้มาลองตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนและหลังเปลี่ยน เขาก็จะจับอาการได้แล้วว่าก่อนเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง และหลังเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างพี่จูนอธิบายให้ลูกค้าฟังหน่อยครับพี่เว้ย เพิ่ม
จากตอนแรก ที่มาลอง
ครับ
อาการของรถก็คือเดิมๆนะโช้ค standard ข้างหลังรู้สึกว่ามันเด้ง
ครับพี่ ชัดเจนเลย
ของเดิมใช่ของเดิมเนี่ยข้างหลังเด้งแล้วก็
ครับ เมีย
โช้คเซ็ตมานุ่ม
นุ่มไป
นุ่มจนย้วย
นุ่มจนย้วยดึงสปริงไม่อยู่
ใช่
ครับผม
แล้วก็พวงมาลัยก็รู้สึกว่าเบา
และหลัง โอ้อะไรหวงเหวงเวลาเลี้ยวแล้วไม่มั่นใจ
ๆใช่ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นโช้ค Tein แล้วนะ
ครับผม รู้สึกเปลี่ยนไปไหมพี่พอเปลี่ยนโช้คแล้วรู้สึกอาการ feeling เดิมกับหลังเปลี่ยนนี่เป็นยังไงบ้างพี่
รู้สึกว่า อาการตอบสนองของพวงมาลัยนี่ดีขึ้น แล้วก็ เวลาเราขับ
ครับ
อาการโยนอาการอะไรก็น้อยลง เดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวลองดูทีว่าเวลาเราจำคอสะพานจะเป็นยังไง
ครับ ก็น่าดูแล้วหลังจากเปลี่ยนไปแล้วลูกค้าน่าจะ happy
อ่าใช่
ครับเพราะว่า โดย จากลองก่อนเปลี่ยนและหลังเปลี่ยนพี่จูนก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าอาการมันค่อนข้างที่จะ
ต่างกันอย่างเห็นได้ชัด
ต่างกันเยอะนะ
เวลาจำคอสะพานตอนลงมาก็ไม่มีจังหวะก็เรียกว่าจังหวะเด้งสองสามอะไรเงี้ย
อ๋อจังหวะที่มันแถมมา
ใช่
ครับผม
โดยรวมก็ถือว่าโอเคเพราะตอนนี้เราปรับแค่เบอร์กลางๆอยู่
ใช่ใช่ใช่เพราะอันนี้เราอยู่ที่เบอร์8แล้วและเรายังสามารถปรับ นุ่มได้อีกและก็ยังแข็งได้อีก ถ้า เรารู้สึกว่าอย่างลูกค้าชอบขับเร็วก็เหมาะที่จะไปปรับให้มันแข็งขึ้น
ใช่
หรือว่าลองดูก่อนว่าเบอร์นี้โอเคไหมถ้าไม่โอเคก็ปรับได้เลยไม่ยากแวะมาหาเราก็ได้หรือจะปรับเองก็ได้ ครับผม ก็ ฝากเพจร้าน KC Racing นะครับ Facebook TikTok IG YouTube นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีก มีอะไรมาใหม่ๆอีกเดี๋ยวจะเอามานำเสนออีกนะครับวันนี้ผมกับพี่จูนและก็ไอ้แปะสวัสดีครับ
ครับ